นี่ผมจะซื้อกล่อง ราคาแค่สามสิบเพชรเท่านั้นนะ ทีนี้ผมได้หมุนอีกรอบนึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ว่ะ มันไม่มีอันที่ถูกใจเลย นี่ก็กางเกงอะไรก็ไม่รู้ ผมจะเป็นต้องซื้อกระโปรงว่ะคนดู เฮ้ยผมจะเป็นต้องซื้อกล่องอันเนี้ย ยี่สิบป่ะ โอ้โห กล่องยังเกลือ แต่ไม่เป็นไรครับกิจกรรมนี้มันคุ้มจริงอะ กลัวเลยไหม นี่จำเป็นต้องเอากระโปรงจริงเหรอผมเอากระโปรงแดงแล้วกันนะ โอเค ไปไปไป มีเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์อีกอะ ก็คงต้องกระโปรงแดงอีกรอบหนึ่งอะ ไอ้กระโปรงนี้อีกรอบไปรอบนี้แหละ เต็มอะบอกเลย ไปเรารีกันยาวๆเลยทีเนี้ย มีท่าทางด้วยนะครับ แต่ผมไม่ได้เล็งท่าทางว่ะ ผมมีชุดพี่ตูนที่เล็งเอาไว้เนี่ยครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ว่ะ ชุดพี่ตูนมาแล้ว ชุดพี่ตูนมาแล้วคนดู แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เหรอ ผมอยากได้ชุดพี่ตูนในราคาเก้าเพชรว่ะ ผมจะเอาอะไรดีวะ เจ้าชุดพี่ตูนในราคาเก้าเพชรคนดู หรือไม่ก็อาจจะจัดเลยก็ได้นะ นี่อะไรวะเนี่ย ชุดพี่ตูนในราคาหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า จัดไปดิชุดพี่ตูนในราคาหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าครับ ได้มาแล้ว ชุดพี่ตูนราคาสุดประหยัดนะครับ บอกเลยชุดนี้ผมอยากได้มานานแล้วนะครับ ต่อไปครับหมุนฟรีเก้าครับ เอารียาวๆไหมรียาวๆเลยไหม แป๊ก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  อยากเลยอยากได้อะไรค่อยเอาอะ รีต่อครับ ยังไม่มีอะไรที่อยากได้อยากไป รีไปเรื่อยๆเลย อุ้ยผมว่ามีแล้วว่ะ ชุดนี้ว่ะคนดู โคตรอยากโคตรน่าโดนอ่ะคนดู ชุดนี้น่าโดนจริงว่ะคนดู เดี๋ยวเราจะรีไปอีกดีวะ น่าโดนจริงว่ะ รีดีกว่า อุ้ยชุดนี้ก็ พี่ตูนอีกแล้วว่ะ ก็น่าโดนนะแต่ เดี๋ยวไปก่อน โอ้โห กองนี้เลย ราคาแค่เก้าเพชรไอสัตว์ โคตรจะคุ้ม ไม่คุ้มเลย โอเค ก็กิจกรรมนี้นะครับ กิจกรรมนี้ก็ ผมก็เสียเพชรไปประมาณเท่าไหร่วะสี่ร้อยกว่าเพชรเองมั้งเออ สี่ร้อยกว่าเพชรผมได้ชุดพี่ตูนนะครับ สี่ร้อยกว่าเพชรผมได้ชุดพี่ตูนครบเลยนะครบเซต นะครับ เป็นที่ผมอยากได้มานานแล้วนะชุดพี่ตูนนะครับ เออเพราะว่าเสื้อกับกางเกงเขาเนี่ยสวยงามมากๆนะครับ ผมอยากได้มานานแล้ว นะครับต่อไปเราได้ชุดเซตที่ คือใส่กันเต็มอ่ะชุดเซตเนี่ยใส่ไฮไลท์อ่ะเสื้อเสื้อมันอ่ะ เขาใส่กันเต็มอ่ะเสื้อตัวเนี้ยที่แบบจะมียุคนึงที่เขาใส่กันนะครับ ก็ผมก็ได้มาแล้วนะ แต่สิ่งที่ผมอยากได้ที่สุดก็คือชุดพี่ตูนนี่แหละนะครับโอเคผมได้มาแล้ว อยากได้มานานแล้วโอเคบ๊ายบายครับก็ประมาณนี้เนาะก็มากดให้ดูนะครับ ก็เสียประมาณแค่สี่ร้อยกว่าเพชรเองนะครับโคตรจะคุ้มผมบอกเลย กิจกรรมนี้ไม่ควรพลาดนะครับผมบอกเลยลุยลุยลุยเลย เท่จริงเดี๋ยวลองแต่งตัวให้ดูแบบคร่าวๆแล้วกัน เท่จริงเท่จริงเดี๋ยวลองใส่กับหัวเกมเมอร์ผมดิหัวประจำตัวผมนะหัวเกมเมอร์หัวประจำตัวผมนะครับ โอ้ยหัวเกมเมอร์ผมดูแบบ ดูหรูหราโหดขึ้นเยอะเลยอ่ะคุณดู ดูดิ NatngAyTv ร่างสูทขาวอะครับคือผมชอบเสื้อพี่ตูนตรงเนี้ยคือว่ามันจะมีแบบผ้าคลุมข้างหลังเว้ย ไม่โคตรเท่กางเกงเนี้ยมันก็เท่อะกางเกงเนี้ยเขาก็ใส่กันอะ เชี่ยแม่งเท่สัสๆเลยอ่ะชุดน่ะ ผมบอกเลยคนจัดจัดจัดดูดิ ใส่กับเสื้อนี้ก็คืออะครับ ใส่กับนี้อะ ก็ อาจจะได้อยู่ก็อืม บอกเลยแบบไม่ควรพลาดหรอกคนดู
If they think I'm a monster,
มันจะเท่ ขนาดเนี้ย บอกเลยว่าไม่ควรพลาดนะโอ เค
I'll give them a monster.
ไปแล้วคนดูครับผมครับเจอกันครับบ๊ายบาย